โลกกำลังอยู่ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ หลายประเทศทั่วโลกพร้อมใจกันแสดงจุดยืนสนับสนุนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์บนเวทีสหประชาชาติท่ามกลางความขัดแย้งยืดเยื้อในฉนวนกาซาและประเด็นนี้เองที่กำลังเป็นจุดร้อนที่แบ่งแยกความเห็นระหว่างพันธมิตรสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลกับเสียงเรียกร้องจากประชาคมโลกที่เห็นว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ความเคลื่อนไหวนี้กำลังสร้างความสั่นสะเทือนทางการทูตระดับโลกเพราะนอกจากจะสวนทางกับท่าทีที่แข็งกร้าวและไม่ประนีประนอมของรัฐบาลอิสราเอลและพันธมิตรหลักอย่างสหรัฐแล้วยังเป็นสัญญาณว่าความคิดเห็นของประชาคมโลกเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่สถานการณ์ในกาซายังคงตึงเครียดติดต่อกันมานานเกือบสองปี ตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุดมาจากประธานาธิบดีเอ็นเอลูมามาครงของฝรั่งเศส ที่ประกาศอย่างหนักแน่นว่าฝรั่งเศสพร้อมรับรองสถานะความเป็นรัฐของปาเลสไตน์แม้ว่าจะยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภาคสนามได้ทันทีแต่ก็ถือเป็นแรงใจสำคัญของชาวปาเลสไตน์และเป็นสัญลักษณ์ด้านความชอบธรรมต่อเวทีโลก การประชุมใหญ่ครั้งนี้จัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่ ยู เอ็น ในนิวยอร์กโดยฝรั่งเศสจับมือกับซาอุดีอาระเบียเป็นเจ้าภาพมีผู้นำ จากนานาประเทศเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีแอร์โดอันแห่งตุรกีนายกรัฐมนตรีมาร์คคาร์นีของแคนาดารวมทั้งเลขาธิการสหประชาชาติอันโตนิโอกูเตเรสนอกจากนี้ชาติต่างๆในยุโรปเช่นลักเซมเบิร์กมอลตาเบลเยียมและโมนาโกก็แสดงจุดยืนเคียงข้างปาเลสไตน์ด้วยเช่นกัน ประธานาธิบดีมามาครงเปิดประชุมด้วยข้อความที่จับใจว่า เราต้องร่วมกันสร้างเส้นทางสู่สันติภาพโดยต้องรักษาความเป็นไปได้ของแนวทางสองรัฐเพื่อที่อิสราเอลและปาเลสไตน์จะได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบและปลอดภัยฟังดูเหมือนเป็นทางออกที่ดีแต่ในความเป็นจริงบางฝ่ายกลับมองว่าแนวทางนี้เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วแล้วคุณล่ะคิดว่าทางออกแบบสองรัฐยังมีความหวังอยู่หรือไม่ และนี่คือประเด็นร้อนต่อมาในขณะที่กระแสสนับสนุนรัฐปาเลสไตน์เพิ่มขึ้นฝ่ายอิสราเอลซึ่งมีรัฐบาลสายขวาจัดที่สุดในประวัติศาสตร์กลับยืนยันชัดเจนว่าจะไม่มีวันอนุญาตให้เกิดรัฐปาเลสไตน์และยังคงเดินหน้าทำสงครามกับฮามาสอย่างต่อเนื่องหลังเหตุการณ์โจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสองร้อย ราย ปฏิบัติการต่อเนื่องของอิสราเอลโดยเฉพาะการบุกโจมตีพื้นที่ในฉนวนกาซาดำเนินจนถึงขณะนี้ส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตมากกว่า หกหมื่นห้าพัน คนตัวเลขนี้เองที่ทำให้หลายประเทศทั่วโลกรุมประณามอิสราเอลอย่างหนักบางคนมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรงแต่ก็มีเสียงโต้กลับว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นเรื่องของความมั่นคงในการป้องกันตนเองคุณคิดเห็นอย่างไรกับข้อถกเถียงนี้ ขณะเดียวกันประธานาธิบดีมามูดอับบาสของปาเลสไตน์ไม่สามารถเดินทางร่วมประชุมได้เนื่องจากสหรัฐปฏิเสธวีซ่าจึงต้องใช้วิดีโอลิงก์พูดแทนว่าเราขอเรียกร้องให้ทุกประเทศที่ยังไม่ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ดำเนินการเสียทีและขอสรรสนับสนุนให้ปาเลสไตน์เป็นสมาชิกอย่างเต็มตัวใน ยู เอ็น ประเด็นสำคัญที่หลายคนอาจไม่ทราบก็คือต่อ